ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ ความแรงของตัวนี้ Xiaomi AIoT AX 3600 ครับ ใน rate ราคา 2,000 กว่าบาท เครื่องหิ้ว และ 3,000 กว่าบาท รับประกันศูนย์ไทยนะครับ ผมว่าเขาเนี่ยมาแรงจัดจ้านสุดแล้ว การใช้งาน AX นั้นแรง ส่วน AC นั้น เดี๋ยวไปบอกในรีวิวแล้วกัน ไปดูกันว่าเป็นอย่างไร มันแรงจริงนะทุกคนฮะ ราคาแค่ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทนะครับ สั่งซื้อได้ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่3PAT Review กับผมพัดนะฮะ ตัวนี้คือ Xiaomi AIoT AX 3600 ครับ เข้ามาพร้อมกับเสาสัญญาณ 1 2 3 4 5 6 และ 7 เสาครับ เฮ้ย ให้ถึง 7 เสาเลยนะฮะ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นอย่างแรกเลยนะฮะ คือเสาตรงกลางนะครับ เสาที่ 7 จะเป็นที่เป็นมีไฟ LED ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟ LED เหมือนกัน เห็นไหม ดีไซน์นะครับจะออกแนวสามเหลี่ยมนะคล้ายๆกับหมอน ดีไซน์ด้านล่างนะครับก็จะเป็นรูระบายอากาศต่างๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะ ด้านบนจะมีขีดนะครับออกทองแดงทองแดง rose gold หน่อยนะครับประดับมาถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็ดูพรีเมียมในระดับหนึ่งนะครับพอเชื่อมต่อรอบตัวเครื่องนะครับให้มามินิมอลสุดๆนะฮะเพียงพอต่อการใช้งานเท่านั้นเอง แล้วก็มีช่องแลนนะครับที่เป็น Gigabit LAN 4ช่องโดยที่ช่องแรกนะครับ ให้เป็นตัวของ WAN port นะครับรับอินเทอร์เน็ตมานั่นเองฮะ ส่วนอีก 3 ช่องนะครับก็จะเป็น LAN port มีปุ่ม reset นะครับที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยแค่ตรงนี้เอง ด้านหน้านะครับจะเป็นไฟแสดงสถานะ2ดวงนะครับซึ่งจะติดเป็นสีเขียวสีฟ้านะครับด้านล่างเป็น system ที่คุณเห็นเป็นสีแดงตอนนี้อยู่นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นอินเทอร์เน็ตนั่นเอง คำถามคือไอ้มาตรฐาน AX 3600เนี่ยมันใช้งานจริงจังแค่ไหนมาดูกันครับ โอเค การเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อแล้วด้วยตัวของ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับ ตอนนี้เนี่ย speed ได้อยู่ที่ประมาณ 1.2 Gigabit per sec นะครับ เป็น AX นะครับ เรียบร้อย ตามเว็บไซต์ของ Xiaomi เองนะครับ จะบอกว่านี่คือ Mi AIoT Router AX 3600 ครับ Wi-Fi 6 Deluxe Flagship Model ครับ มาพร้อมกับ OFDMA นะครับ MU MIMO RAM นะครับที่ 512 MB นะครับ ซึ่งสามารถรองรับ device ได้ที่ 248 device สูงสุด ทีนี้เนี่ยจากกราฟนี้นะครับ คุณจะเห็นว่า Xiaomi โฆษณามานะครับ ว่าไอ้เจ้า AX 3600 เนี่ย มันสามารถใช้งานได้สูงสุดที่ 2,976 Megabit per sec ครับ เอ๊ะ ยังไงฮะมาทำไมถึงได้ไม่ถึง 3,600 ครับ เดี๋ยวผมมาตอบคำถามกันนะฮะ ต่อไปก็คือถ้าเกิดเราเลื่อนลงมาดูอีกนะครับ เขาจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวของ Qualcomm 6 Core Chipset เลยนะครับ แน่นอนครับเรื่องความแรงตัวนี้เนี่ยน่าจะแรงใช้ได้เลยนะครับ เป็น A53 CPU นะครับ 64 บิตนั่นเองฮะ และตอบคำถามเรื่องเสาสัญญาณนะครับที่มีมาให้ทั้งหมด 7 เสาเนี่ยแบ่งเป็น 2 เสานะครับสำหรับคลื่น 2.4 GHz นะครับอีก 4 เสาสำหรับคลื่น 5 GHz และ 1 เสาที่เหลือสำหรับอุปกรณ์ที่เป็น AIoT นั่นเองครับนั่นแปลว่าคุณสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะครับภายในบ้านของคุณเนี่ยที่เป็นพวก Xiaomi ต่างๆเนี่ยโดยที่จะมีเสานี้นะครับเป็นเสาพิเศษที่ส่งสัญญาณได้นะครับมันแปลว่าคุณไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เสาเนี่ยโหลดกับอุปกรณ์อื่นนั่นเองครับ 6 เสาเนี่ยจะทำ speed ได้สูงสุดนะครับที่ 2,976 เมกะบิต per sec ย้ำนะครับว่ารวมทั้งคลื่น 5 GHz และ 2.4 GHz แล้ว จากมุมมองผมนะครับ ตรงนี้เนี่ย Xiaomi ไม่มีข้อมูลบอก ผมคิดว่าตัวของ 5 GHz ที่เป็น AX เนี่ยหรือ Wi-Fi 6 นะครับ สามารถทำได้สูงสุดนะครับที่ 2,400 เมกะบิต per sec นั่นแหละ และที่เหลืออีก 500 กว่าเมกะไบต์เนี่ยก็เป็นของคลื่น 2.4 GHz นั่นเองฮะ ถามว่าความแรงระดับนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวผมจะขอ test สดๆตรงนี้ให้ดูกันฮะ ไปลองดูกันครับว่าระยะประชิดแบบนี้จะเป็นอย่างไร เน็ตผมนะครับ 1,000/200 เมกะบิต per sec นะครับ มาจ้ะ มาจ้ะ100เอ๊ยยังไงอ๋อวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว700 800 850 900 920 โดยประมาณนะครับ อัพโหลดผมน้อยแหละ อัพโหลดผมแค่200นะครับ มันก็วิ่งได้เต็มอยู่แล้ว ไปลองอีกครั้งหนึ่งนะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเอาห่างอีกนิดหนึ่งนะ โอเค มาดูกัน นี่ประมาณนี้นะครับ ชืด เฮ้ยห่างกลับเร็วขึ้นทันทีเลยนะ800 900 สบายๆนะครับ เฮ้ยผมว่าอันนี้ Amazing นะ แม้ว่าตัวของ speed ที่เราต่อได้นะครับ จะเป็นแค่ 1.2 กิกะบิต per sec นะครับ แต่ความเร็ว speed test เนี่ยสามารถทำได้ที่ระดับ 900 เลยนะครับ คือต้องบอกตรงๆแหละจากการทดสอบมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียบสายแลนเนี่ยกับคอมพิวเตอร์นะครับ จะได้สูงสุดที่ประมาณ 950 นะ มันสุดของสายแลนมันแล้วแหละ แล้วก็เน็ตผมก็แค่ 1000 เมกนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ เร็วแรงใช่ไหมครับ ผมลองแล้วนะ iPhone SE 2020 iPhone 11 นะครับ Mi 10T Pro 5G ทั้งหมดนี้เนี่ย speed นะครับ ขึ้น 900 บวกๆเลยนะครับสำหรับการ test ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเสียบสายแลนโดยตรงนะครับ มันจะได้ที่ประมาณ 950 ผมว่าก็ถือว่าสุดยอดเลยนะกับการใช้ wireless ไร้สายแบบนี้ฮะแล้วถ้าผมไปใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับ พวก Intel AX201 พวกนี้นะครับ ผมต้องบอกว่า speed อะโอเค มันก็คงสุดแล้วล่ะเพราะเน็ตผมได้แค่นี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งานที่เป็นพวก local LAN นะครับ ผมว่ามันแรงกว่านี้อีกเยอะเลยนะ มันแรงจริงนะทุกคนฮะ ราคาแค่ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทนะครับ สั่งซื้อได้ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ ประกันศูนย์ 2,000 กว่าบาทนะครับ ประกันร้าน 3,000 กว่าบาทนั่นเอง มีคำถามแน่นอนครับว่าเสาเยอะแบบนี้แรงแบบนี้เนี่ย bandwidth เท่าไหร่ ตอบเลยครับ เลือกได้นะครับ เป็น auto ที่สูงสุด 160 เมกะเฮิรตซ์นั่นเองฮะ และการเซตตั้งค่านะครับ ใช้ web config ได้ใช้แอปพลิเคชันได้ เครื่องฮิ้วผมใช้ได้นะครับ แต่มันเป็นภาษาจีนหมดเลย มันเซตค่าอะไรได้ไม่เยอะอะผมไม่เห็นเครื่องไทยนะครับว่าเซตได้เยอะกว่านี้ไหมนะครับ จากของเดิมที่เซตมาเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญครับ ถ้าอุปกรณ์ในบ้านไม่ใช่ Wi-Fi 6 ล่ะ จะเป็นอย่างไร จากตรงนี้นะครับ MacBook ผมนะครับ มีความแรงของ Wi-Fi AC ที่รับได้สูงสุดนะครับ ที่ 1,300 เมกะบิต per sec แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันปล่อยให้กับ MacBook ผมเนี่ยไม่ถึงนะ 600 กว่า 800 เต็มที่นะครับ ตามสเปคข้อมูลของ Xiaomi เองผมหาแล้วมันไม่เจอนะว่าในคลื่น AC เนี่ยเขาให้ bandwidth มาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ เละเทะ speed ที่ทำได้นะครับจากการทดสอบตรงนี้เนี่ยเรียกว่าห่างไกลจาก 800 900 ไปไกลเลยนะครับย้ำอีกทีนึงว่านี่คือ Wi-Fi AC ครับ ดังนั้นสรุปได้เลยตรงนี้ครับว่าถ้าอุปกรณ์ในบ้านของคุณนะครับเริ่มเป็น Wi-Fi AX แล้ว คุณจะซื้อเผื่ออนาคต ผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยแม่งโคตรแรงสุดในรุ่นเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ในบ้านคุณยังเป็น 2.4 GHz อยู่เขาก็รองรับหมดแหละ A B G N A C X นะครับใช้งานได้หมดเลย แต่ถ้าอุปกรณ์ในบ้านคุณเป็น Wi-Fi AC 5 GHz เป็นหลักนะครับซื้อตัวนี้มาเสียตังค์เปล่าๆมันไม่ค่อยแรงอย่างที่เราต้องการนะฮะโอเค จบเท่านี้ครับกับการรีวิวตัวนี้ครับใครสนใจไปสั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้ฮะประกันร้านประกันศูนย์เลือกกันเองเลยครับนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าฮะอยากให้รีวิวอะไรก็มาบอกใต้คลิปนี้ได้นะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย